แก่แล้วเนาะแห้งแล้ว
เมื่อวานถ้ามาเนาะ
เมื่อวานพอดี
เมื่อวานถ้ามาพอดีเลยครับ ดินมันก็อยากแห้งครับฝนไม่ตก คนหาเห็ดได้แต่รอฝนทุกวันนี้
ไม่ได้นะเอาไว้เป็นเชื้อ
ได้แต่ภาวนารอให้ฝนตกครับ เห็ดมันก็จะสวย ถ้าดินมันชุ่ม
เห็ดออกใหม่น่าจะสวยกว่านี้
ทีนี้ก็เห็ดก็จะออกมาอีกเยอะเลยครับ
ไปค่ะ
มาครับ เห็ดแดงหนาดอกสวยมากเลยครับ โอ้ยขาใหญ่เนาะ เห็ดผึ้งดำครับ โอ้ยมีลูกมันด้วย
ขึ้นมาไม่แบบเลย
นี่สวยเนาะ
ดอกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ
มาครับ เห็ดแดงหนาครับ
ดอกสวย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ครับ วันนี้ก็วันที่ 10 ครับ เดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 วันนี้ก็มาอยู่ป่าบ้านหนองแปกครับ ตำบลห้วยข่าอำเภอบุญญลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าวันนี้บ่าวไทยจะหมานเห็ดอะไร มารอลุ้นกันครับ
ดอกแรกค่ะเห็ดแดงหนา ดอกที่สองค่ะ เห็ดแดงหนา
ดอกมันเริ่มเท่าเนาะ
วันนี้น่าจะได้แค่เห็ดรวมๆแหละเนาะ
ดอกมันเริ่มเท่าเนาะสาวเปีย อีกดอกหนึ่งครับ
ตรงนี้แก่แล้วเนาะ
โอ้ดอกนี้แก่ เอาไว้ครับ เห็ดบดดินดอกแรกของวันครับ อุ้ยขาใหญ่เนาะ
เจออีกแล้วค่ะ
อุ้ยดอกนี้ดำปีเลยเนาะ
เจอเห็ดบดดินพุ่มหนึ่งค่ะ
โอ้ยเป็นแผ่นเลยเนาะสาวเปีย
จ้ะ
อุ้ย
กำลังสวยเลยเนาะ ดอกกำลังงาม
ดอกสวยก็เมื่อวานนะครับ
ดินยังชุ่มอยู่เนาะ
โอ้ยสาวเปียเจอเป็นแผ่นเลยครับ
อีกดอกนึงค่ะ
มีอีกดอกนึงครับ มาครับ
อีกพุ่มหนึ่งค่ะ ดอกงามมากเลยเนาะบ่าวไทย
ใช่ครับ ดอกสวยๆเลยครับ
ดอกเหมือนออกใหม่เนาะ
เมื่อวานเราเจอแต่ดอกแก่ๆเนาะ
เมื่อวานดอกแก่เยอะ วันนี้ก็น่าจะได้รวมๆเห็ดรวมๆ
เดี๋ยววันนี้มารอดูกันครับพี่น้อง มารอลุ้นกันครับว่าจะหมานเห็ดอะไรบ้าง ไปครับ
อีกดอกนึงค่ะโอ้ดอกนี้ดอกใหญ่เนาะบ่าวไทย
ดอกใหญ่มาก
เจออีกพุ่มนึงค่ะ
ว่าวันนี้จะไม่มีให้เก็บนอสาวเปีย
พอได้เล็มอยู่เนาะ
มายังว่าได้เล็มครับ
เห็ดบดดิน คิดว่าหมดแล้วเนาะ
คิดว่าวันนี้จะไม่ได้เก็บอะไรเห็ดอะไรแล้วครับ
ยังพอมีให้ได้เก็บอยู่
อีกดอกหนึ่งครับ ดอกเล็กมันเนาะ
ไปค่ะดูกันต่อนะคะ
มาครับ อีกพุ่มหนึ่งเนาะสาวเปีย ดอกกำลังสวยเลยครับ
เก็บมันมาก ไม่คิดว่าจะมาเจอเนาะ
ไม่คิดว่าจะเจอครับวันนี้มาเดินมั่วๆเลยครับที่ป่าบ้านหนองแปลกนะครับ
วันนี้มามั่วเนาะ ยังพอมีให้เก็บอยู่ค่ะ
มาครับ ดอกสวยเนาะ
สวย
อีกสองดอกครับ
ดอกสวยมากเลยเนาะ
อุ้ยดอกสวยเนาะ อุ้ยดอกใหญ่มากเลยเนาะสาวเปีย
ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
มาครับ
เจอพุ่มนึงเนาะบ่าวไทย
อุ้ยได้เก็บเรื่อยๆนะครับ
แก่แล้วแหละแต่ว่าดอกยัง พอดีแกงแซ่บเนาะ
เห็ดบดดินนี่แก่แก่ก็อร่อยเนาะไม่เหมือนเห็ดอื่นเนาะ
แก งข้าวพริกข้าวเกลือ
กำลังอร่อยเลยครับ มาครับ เห็ดขาวดินครับ
ดอกหนามากเลยเนาะ
ดอกสวยครับ ดอกมันเริ่มเท่าแล้วเนาะสาวเปีย
เริ่มเฒ่าแล้วค่ะ เริ่มแก่แล้วออกหลายวัน แต่ยังได้อยู่
เห็ดขาวดินครับ ดอกกำลังงามเลยครับ
ออกใหม่เนาะเห็ดขาวดิน
มาครับ อุ้ยดอกสวยเนาะเห็ดขาวดินดอกนี้อุ้ยดูขามันโดนแมลงกินครับ ดอกใหญ่เนาะสาวเปีย
ดอกใหญ่ค่ะ
ดอกกำลังงามๆเลยครับ มาครับมีต่อ
ดอกแก่แล้วแต่ว่ายังแข็งอยู่เนาะไม่โดนน้ำ
ตรงนี้มันแดดไม่ค่อยนั่นเนาะ
ดอกเริ่มใหญ่แล้ว
ดอกมันเลยไม่แห้งครับ มาครับ อุ้ยดอกดำๆเลยเนาะสาวเปีย
แห้งแล้ว พอไปโดนน้ำก็คืนตัวเหมือนเดิมอันนี้สวยอยู่นะ
เห็ดขาวดินครับ โอ้ยดอกนี้สวยมากเลยเนาะเห็ดขาวดิน
ดอกสวยมากค่ะ ดอกยังเล็กอยู่
เห็ดไอ้นี่เนาะอ้วนเนาะเห็ดอะไรนะเห็ดบดดิน มันชอบดินชุ่มๆเนาะ ถ้าฝนตกครับ มันจะออกใหม่แล้วดอกจะสวยมากเลยครับ มาเราเรื่องกันครับ ว่าบ่าวไทยจะหมานเห็ดอะไรต่อครับ มาครับ โอ้อยู่ใต้ใบไม้เลยครับ โอ้ยสวยมากเลยอะ นอสาวเปีย
สวยมากค่ะ
นาทีนี้เห็ดอะไรก็ได้เก็บครับ เล็มไปเรื่อยๆครับ
เห็ดขาวก็พอได้เล็มนะ
มาครับ โอ้ยเจอเป็นพุ่มเลยนอสาวเปีย
พอได้เก็บค่ะเห็ดขาว
โอ้ยดอก มันแตกเนาะแต่ดอกมันสวย
ดินแห้งเนาะหลังก็เลยแตก
โอ้ยได้เก็บหลายดอกเลยครับพรุ่งนี้ มาครับอีกดอกหนึ่ง ไปกันต่อครับ อุ้ยมาออกตามโพนเนาะ
พอได้เก็บค่ะ
เหมือนดอกไม้เลยเนาะสาวเปีย
ดอกแตกๆเนาะ
ดอกมันแตกครับ มันแห้ง เดี๋ยวรอฝนนะครับทุกคน
ดินแห้ง
ถ้าฝนมาพี่น้องได้ดูเห็ดสวยๆกันเลยครับ
แต่เห็ดอยากออก
เห็ดก็เยอะเห็ดมันจะออกหมดเลยเนาะสาวเปีย
ออกลูกเห็ดค่ะถ้าฝนตก
มันจะออกทุกเห็ดเลยครับ มาครับ
ดอกนี้ดอกใหญ่มากเนาะดอกสวยมาก
ดอกสวยมากเลยครับ นี่ดอกแฝกครับ
อยู่ด้วยกันเนาะ
มาครับ เห็ดแดงหนาครับ โอ้ยดอก ขึ้นลา ดอกสวยมากเลยครับดอกนี้ อีกดอกนึงครับ เห็ดแดงหนาครับ
ขาก็แดงเนาะ
ดอกกำลังสวยเลยเนาะ อีกดอกนึงครับ โอ้ยมีดอกเล็กมาด้วยเพิ่งเห็น มาครับ โอ้อยู่ใต้ใบไม้เลยครับ อุ้ยดอกสวยๆเนาะสาว ดูที่ล่ะ
สวยมากค่ะ
มาครับ เห็ดแดงหนา2ดอกครับ
โอ้ขาแข็งมาก
สมบูรณ์เนาะ
ดอกสวยค่ะ
อุ้ยดอกนั้นสวยครับ
โอ้จะโดนกิ่งไม้หักหรือเปล่า
มาครับ อยู่ใกล้ๆกัน2ดอกเลยครับ เห็ดแดงหนาดอกสวยมากเลยครับ โอ้ยขาใหญ่เนาะ เห็ดปดดินครับโอ้ยดอกสวยมาก
อุ้ยดอกยังกำลังออกมาเนาะ ดอกสวยมากนี่ดอกเล็ก โอ้ดอกนี้สวยมากเลย
สวยมากเลยครับ ดอกดำเนาะ มาครับ
ดูค่ะ
โอ้ยขาใหญ่
โอ้ขาใหญ่เนาะ
ขาใหญ่มากเลยครับ
เจอพุ่มหนึ่งค่ะ อยากแก่แล้วเนาะ
โอ้ยเมื่อกี้มองไม่เห็นครับ
ขาสั้นๆ
เดินไอ้นั่นล้มไปเลย 2-3 ดอกครับ มีครับ
ฝั่งเดิมยังเหลืออยู่นะ
มาครับ โอ้ยเป็นดอกไม้เลยครับ
อันนี้แก่แล้วเนาะ เหลือแล้วเนาะ เละเปื่อยได้อยู่ประมาณ <laughs> ได้2 ดอกเนาะ
ได้อยู่ครับ เจอแล้วครับทุกคน อุ้ยดอกสวยทั้งเนาะ
โอ้ขึ้นลา
เอาได้ไหมดอกนั้น
ดอกนี้ได้อยู่แต่ดอกนี้ขึ้นลาเนาะ
มาครับ เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งมองดำเนาะ มาครับ เจอกันแล้วครับ ดอกนี้สวยอยู่เนาะ
ได้อยู่ค่ะดอกนี้สวยอยู่
เจอเป็นพุ่มเล็กๆครับ
เห็ดมองดำเนาะ
อุ้ยดอกนี้สวยอยู่นะ อันนี้ก็สวยครับ มีครับทุกคน ดอกนี้สวยไหม มากันต่อครับ ดอกเล็กมันครับ ขายาวมาก เจเห็ดบดดินครับ
ดอกสวยอยู่เนาะ
ดอกเล็กมัน
ดอกกำลังขึ้นเนาะ กำลังบาน
เห็ดแดงหนาครับ อุ้ยดอกสวยนะครับ เจอเห็ดผึ้งดำครับ อุ้ยดอกใหญ่มาก ขาใหญ่มากเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ
โดนไม้ทับ
ดอกโดนไม้ทับครับ ดอกเล็กมัน มาครับ
ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกหนามาก ดอกนี้สวยมากค่ะ ดอกหนามากเลย
อุ้ยขายาวด้วย มีขาวดินครับ มีลูกด้วย มีลูกน้อยด้วย ยังไม่ผุดขึ้นจากดิน มาครับ เห็ดแดงหนาดอกหนึ่งครับ
โอ้ขาใหญ่มากเลยค่ะ
สวยมากเลยครับ ขาใหญ่ มาครับ ที่เห็ดแดงหนาข้างถนนเลยครับ ดอกสวยมากเลยครับ ดอกสวยมากเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ อุ้ย ขาสมบูรณ์มาก
สวยมากค่ะ
มาครับ เห็ดขาวดินครับ เห็ดขาวดินดอกนี้สวยมากเลยครับ
ดอกหนามากค่ะ
เจอเห็ดแดงอีกหนึ่งดอกครับ
ดอกเล็กเนาะ แต่หนาอยู่ ขาก็แดงนะ
ดอกสวยมากครับ
ขาก็เป็นสีชมพู
เห็ดขาวดินครับ
ดอกสวยเนาะ
โอ้ดอกนี้สวยมากเลยครับ เจอเห็ดแดงหนาตรงภูครับ อยู่ตรงโพนเลยเนาะ
โอ้ไม่ใช่เห็ดแดงก่อป่ะ
เออจะเหมือนเห็ดแดงก่อเนาะ
เหมือนเห็ดก่อเนาะ
ดอกสวยมากเลยครับ
แดงก่อ
มาครับ โอ้ยมันออกที่แห้งๆเลยครับ
เพิ่งบานเนาะ
ดินแห้งๆเลย
ดอกสวยมาก
ดอกสวยมากเลยครับ บานแล้วเนาะ
ดอกเริ่มแก่แล้ว อยู่ตรง
เห็ดผึ้งดำครับ <coughs> อุ้ยมีลูกมันด้วย
ขึ้นมาแล้วเนาะดอกเลย
อุ้ยสวยเนาะ
ดอกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ
มาครับ อีกดอกหนึ่งครับ
ดอกนี้สมบูรณ์อยู่เนาะ
ดอกนี้สวยครับ สมบูรณ์มาก เจอนะครับ
โอ้
อุ้ยติดกับดินเลยบ่
แน่น
อีกดอกหนึ่งครับ ดอกสมบูรณ์มากเลยครับ มาครับ อุ้ยดอกมันเท่านะอ้วนเนาะ
แก่แล้วค่ะ แต่เอาได้อยู่ พอดีแกงอร่อยเนาะ
มาครับ
ข้าวพริกข้าวเกลือ แล้วพุ่มหนึ่งค่ะทุกคน
เป็นแผ่นเลยครับ
แก่แล้วเนาะ พุ่มแอบแอบไม่เห็น
พอดีแกงเนาะ
พอดีแกงข้าวพริกข้าวหนังเนาะ
พอดีแซ่บครับ
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
มันเหลือตาคนครับ มันมองคนเขามองไม่เห็น
เอาไว้เป็นเชื้อ
มาครับ
ได้เท่านี้ค่ะ
เจอแล้วครับ
ได้อยู่เนาะ เอาต้น
นี่ครับโอ้ยดอกนี้สวยเนาะ
พอดีดอกนี้กำลังพอดี
ดอกเล็กมันครับ
ไปค่ะ
ที่เห็ดขาวดินครับ ออกบนภูเลย มาครับ
แก่แล้วเนาะแห้งแล้ว
เมื่อวานถ้ามาเนาะ
เมื่อวานพอดี
เมื่อวานถ้ามาพอดีเลยครับ ดินมันก็อยากแห้งครับฝนไม่ตก
พอดีแกง
คนหาเห็ดได้แต่รอฝนทุกวันนี้
ไม่ได้นะเอาไว้เป็นเชื้อ
ได้แต่ภาวนารอให้ฝนตกครับ เห็ดมันก็จะสวย ถ้าดินมันชุ่ม
เห็ดออกใหม่น่าจะสวยกว่านี้
ทีนี้ก็เห็ดก็จะออกมาอีกเยอะเลยครับ
ไปค่ะ
มาครับ ดอกโอเคอยู่เนาะ ดอกสวยอยู่ครับ มันเริ่มแก่แน่แล้วครับ
พอดีแกงเข้าพริกเข้าเกลือ
ออกตรงแห้งๆเลยเนาะ เห็ดแดงหนาครับ
ดอกสวยเนาะ
ออกก็ออกที่ดินแห้งๆเลยครับ ไหนดูตะกร้าหน่อย จะเต็มตะกร้าแล้วครับ ว่าแต่เห็ดจะไม่มี มาครับ เห็ดแดงก่อครับทุกคน ดอกที่สองหรือเปล่าเนาะ ดอกแรกเจอตอนกินข้าวครับ นึกว่าเห็ดแดงหนา มาครับ เห็ดบดดินดอกใหญ่ครับอุ้ย
ออกแห้งๆเนาะ
ออกแห้งๆเลย มาครับ อีกดอกหนึ่งครับนี่ ดอกใหญ่มากเลยครับ ดอกสวยเนาะ
สวยอยู่ค่ะ
มาครับ อุ้ยออกก็ออกดินแห้งๆเลยเนาะ
ออกตรงใบไม้เยอะๆเนาะ มาค่ะ
มาครับ
ข้างถนนเลย
แต่สวยอยู่เนาะ
ยังสวยอยู่ค่ะ
พอดีกินครับ มาครับ
นู่นอีกดอกหนึ่ง
มาครับอีกดอกหนึ่ง
ดอกนี้ยังสวยอยู่เนาะ
ไม่โดนแดดครับ เต็มมือเลยครับทุกคนปุ่มเดียว
ปุ่มเดียวค่ะ
มาครับ
มาอีกหนึ่งดอกค่ะ ดอกแข็ง แห้ง
แห้งแต่แข็งครับ
อีกดอกนึงค่ะ ดอกนี้สวยอยู่
อยู่ในพุ่มไม้เลยเนาะ เจอแล้วครับ
ตรงข้างถนนเหมือนเดิมเนาะ
ใกล้ๆกันเลยครับ เดินมานิดนึง
พอดีสวยเนี่ยพอดีแกงอร่อย
มาครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ มาดูผลงานวันนี้กันครับ วันนี้ก็ได้เห็ดสารพัดเห็ดครับ เห็ดบดดินครับ หรือเห็ดผึ้งบด เห็ดขาว เห็ดแดงช้ำครับ เห็ดแดงหนา เห็ดก่อก็ได้2ดอกครับ แล้วก็ไปเจอเห็ดผึ้งดำครับ ได้อยู่ครับ เห็ดผึ้งดำ ได้สารพัดเห็ดครับ ได้เห็ดรวมๆ เอาละครับ วันนี้ก็มาหาป่าบ้านหนองแปกนะครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญญลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เอาละครับ ถ้าเกิดพี่น้องหรือ FC ท่านไหนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็ฝาก FC พี่น้องพี่ลุงป้าน้าอานะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวไทยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็วันที่ 10 นะครับ เดือนมีนาคม พศ 2565 สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ